เขาก็จะเป็นคนค่อนข้างจะไม่ค่อยพูด
อืม
เรื่องส่วนตัวเนาะเด็กมากรุงเทพก็อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็จะไม่
แล้วเขาได้บอกไหมว่าคบกับผู้ชายคนนี้นานหรือยัง
ได้บอก
ไม่ได้บอกเลย
ใช่ไม่ได้บอก
อืมได้บอกไหมว่าแบบมีปัญหากันอะไรพยายามตีห่าง
ไม่คืออย่างนี้เวลาแม่คุยกับลูกแม่ก็บอกว่าถ้าสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง จะคบ
อืม
เพราะเรา เนาะ คนไทยเราเนาะ
อืม
ถ้ามันไม่ถูกต้องก็อย่าคบเขาก็รู้ถ้าเขาก็เคยมาพูดว่า มันมีนะแม่อย่างนั้นแม่ก็บอกว่าก็ไม่ต้องคบ
เขาบอกไงบ้างแม่
ใช่ก็บอกว่ามีคนมาติดต่อเขาอยู่ในสังคมแบบนั้นนะ
อืม
สังคมที่มันวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็หน้าตาค่อนข้างจะน่ารักหน่อยนะ
แล้วเขาได้บอกไหมว่าคนนี้แบบ
ไม่
ตื้อตามอะไรเงี้ยไม่ได้บอกเลย
บอกเลยคือพินเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะปิด ไม่ค่อยจะแบบเปิดเผยอะไรเรื่องส่วนตัวมากแม่ก็จะไม่อยากนั่นนะ
ครับ
เพราะว่าเขาโตแล้วอ่ะอายุก็เยอะแล้วแล้วก็
ค่ะ
ให้เขาตัดสินใจเองในชีวิตอ่ะ
คุยกันล่าสุดวันไหนคุณแม่
เนาะ โอ้ยนานเพราะเราคุยทางเฟซทางอะไรอ่ะนานนะ
อืม วันเกิดไหมครับสุขสันต์วันเกิดคุณแม่
วันเกิดนี่ <laughs> ส่งมาแต่แปลกมากวันเกิดน่ะไม่ตอบไม่อ่าน
อืม
อุ้ยขนลุกอ่ะขนลุกลูกอ่ะไม่อ่านน่ะ
ตอนนั้นผิดสังเกตไหมแม่ว่าทำไมลูก
พี่สังเกตมากเลยคือไม่อ่านน่ะ
ปกติลูกจะตอบ
อุ้ยจะอ่านค่ะจะอ่านแล้ววันนั้นไม่อ่านเลยอ่ะ
แม่มองว่าผิดสังเกตยังไงอะคะ
ก็ผิดสังเกตว่าปกติถ้าวันเกิดนะเราอวยพรมาลูกต้องอ่านใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เขาไม่อ่านเลยอ่ะแม่ก็เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหมดฝนนะแม่จะรีบลงมากรุงเทพเพราะแม่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แม่ก็เลยเดี๋ยวเนี่ยถ้าฝนมันหยุดแล้วแม่จะลงมา
ช่วงที่เขาบอกคุณแม่เนี่ยวันไหนครับที่บอกว่าลูกเสียแล้ว
โอ้ยนานคุยอ๋อเขาคิดแม่รู้ข่าวจากข่าวนะจากไทยรัฐอ่ะรู้ข่าวจากไทยรัฐ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีคนมาบอกพี่ก็เลยมาดูข่าวไทยรัฐ
เออ
ดูข่าว
ค่ะ
ไม่รู้ก่อนเลยเพราะไม่มีใครส่งข่าวอ่ะพ่อเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม
พ่อเขาอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะใช่ไหม
มีลางสังหรณ์อะไรเพิ่มเติมไหมแม่ว่า
คือปกติแม่ก็สวดมนต์กรรมฐานแม่เป็นศิษย์หลวงพ่อจรัญน่ะ
อืม ครับ
นะ เราก็ทำให้ลูกอยู่แล้วแต่วันนั้น มันทำมากรรมฐานไม่ได้อ่ะมันเป็นลมเลยในห้องพระมันเป็นลมแม่เป็นลม ปกติแม่กรรมฐานแล้วมันจะทำได้ไง
เห็นว่าเมื่อเช้าแม่ไปที่สภ.มาไปติดต่อเรื่องอะไรคะ
ใช่เรื่องยื่นฟ้องค่ะ
ฟ้องอะไรคะ
ฟ้อง
เราติดใจไหมว่าเอ๊ะเขาบอกว่าพลั้งมือฆ่าเนี่ยแม่คิดว่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะเจตนาค่ะ
ค่ะ
อืม
สติครบค่ะเจตนาวางแผน
อืม
อืม
คืออันนี้คุยกับท่านรองเลยโอเคเจตนาวางแผนสติครบตามมาตราเลยค่ะ
ครับ
เพราะสถานเดียวค่ะไม่มีประตูอื่น
เห็นหน้าผู้ชายคนนี้แล้วรู้สึกไงแม่คนที่ทำลูกเรา
จริงๆแล้ว แม่ก็ถามไม่อยากถามเขาคำเดียวคือขอว่าขอเจอเขาถามว่าทำทำไม
อืม
ใช่ไหมลูกเราอะถ้าเป็นลูกหนูหนูเจ็บไหม ลูกเราอะใช่ไหมเพิ่งเรียนจบด้วยเพิ่งเรียนจบม.
ครับ อยากให้โทษถึงขั้นไหน
กรุงเทพ สถานเดียวค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นภัยต่อสังคมถูกไหม
กลัวเขาติดไม่กี่ปีก็ออกมาไหม
มันจะ ใช่เดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็ลดหย่อนเดี๋ยวก็ลดหย่อน จริงๆเขาควรจะได้รับโทษสูงสุด สิ่งที่เขาทำมันเจตนาคำว่าเจตนานี้คือไตร่ตรองถูกไหม ไม่ควรจะให้โอกาสอะ ถ้าเขายอมรับผิดสำนึกเขาไม่สำนึกเลยถามท่านรองบอกว่าไม่สำนึก ถ้าไม่สำนึกนี่สถานเดียวค่ะ สถานเดียวเลยไม่ต้องไปคุยอย่างอื่นเลยไม่ต้องให้โอกาสด้วยไม่ควรจะมีโอกาสอยู่เพราะถูกไหม
ครับ
นะลูกนะ
คุณแม่ได้รับข้อมูลไหมคะว่าสายสุดท้ายเนี่ยลูกคุณแม่พยายามวิ่งหนี
อ๋อไม่คือสายสุดท้ายยังไงลูก
ที่เขาโทรหาพี่ทินนะคะแล้วเหมือนพี่ทินพยายามวิ่งหนี
อ๋อไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะลูกนะพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดนะแม่ต้องขอตัวนะ
โอเคได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดต่อเอาน้องกลับนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเอกสารมันยังไม่ครบนะ
ได้ค่ะ
เหลือเอกสารขาดอะไรอะคะ สน.โคกครามทำไม่ครบแม่ไม่รู้เพราะแม่อยู่กับท่านรอง
โอเค
ค่ะ
สถานการณ์น้ำจังหวัดชัยภูมิและตัวเมืองชัยภูมิเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่หนักสุดในรอบ 50 ปี หลังถูกน้ำป่าที่ไหลจากเทือกเขาภูลันคาทะลักลงลำห้วยเอ่อล้นสองฝั่งไหลเชี่ยวเข้าท่วมใจกลางเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลากลางศาลและส่วนราชการ รวมทั้งโซนเศรษฐกิจตลาด ธนาคาร วัด โรงเรียน โรงพยาบาล และท่วมชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลทั้งหมดแล้ว 25 ชุมชน เต็มพื้นที่ 100% และกระแสน้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงง่ายๆ ด้านนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้ออกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมแล้ว 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอคอนสาร อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และอำเภอเมืองชัยภูมิจาก 16 อำเภอ โดยพื้นที่การเกษตรถูกท่วมเสียหายกว่า 200,000 ไร่ โดยเฉพาะนาข้าวกว่า 140,000 ไร่ ในพื้นที่ 108 ตำบล 1,169 หมู่บ้าน 1 เขต ซึ่งน้ำที่ล้นทะลักได้ไหลเข้าในโซนเศรษฐกิจในชุมชนต่างๆ ยังคงทะลักเข้าท่วมพื้นที่ในบ้านเรือนราษฎร 25 ชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นวันที่ 3 และวันที่ 4 โดยระดับน้ำท่วมในบางพื้นที่เป็นเวลานานนับสัปดาห์ในขณะนี้ยังส่งผลให้ชาวบ้านจำนวนมากเริ่มมีอาการป่วยมีอาการเท้าเปื่อยเกิดโรคน้ำกัดเท้าต้องการยาและรอการช่วยเหลือขณะเดียวกันน้ำฝนจากเทือกเขาพังเหยได้ไหลทะลักสู่ลำน้ำชีทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลหลากจากอำเภอหนองบัวแดงเอ่อท่วมสะพานเส้นบ้านหล่นหนองบัวแดงจนต้องปิดถนนป้องกันความปลอดภัยจนกว่าน้ำจะลดและมวลน้ำจำนวนมากได้ไหลหลากลงสู่พื้นที่อำเภอหนองบัวระเวซึ่งน้ำในแม่น้ำมีปริมาณมากเอ่อทะลักท่วมบ้านเรือนชาวบ้านและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเสียหายเป็นจำนวนมากขณะที่ถนนเข้าออก4หมู่บ้านคือบ้านแจ้งใหญ่บ้านห้วยไฮ บ้านโคกยาวและบ้านหนองกองแก้วถูกน้ำท่วมชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจนต้องใช้เรือสัญจรแทนรถพื้นที่การเกษตรกว่า 10,000 ไร่ถูกน้ำท่วมเสียหายจมบาดาลขณะที่นายสมัยฟ้าชัยภูมิผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านแจ้งใหญ่ได้นั่งเรือนำเวชภัณฑ์ยาที่ได้รับมาจากสาธารณสุขหนองบัวระเวไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมตัดขาดจากโลกภายนอกกว่า 30 หลังคาเรือนนายธินพลเฉลิมวสุธาในอำเภอหนองบัวระเวได้สั่งการให้ผู้นำชุมชนตั้งจุดบริการชาวบ้านบริเวณจุดรับส่งชาวบ้านขึ้นเรือพร้อมจัดเวรยามเฝ้าทรัพย์สินของชาวบ้านให้ดีเพื่อป้องกันโจรขโมยจะฉวยโอกาสน้ำท่วมแอบมาลักขโมยซึ่งจากนี้ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายอย่างละเอียดเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป ภาพมุมสูงสถานการณ์น้ำท่วมตลาดสดพิมายเมืองใหม่ ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา หลังจากในพื้นที่อำเภอพิมายมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ไหลทะลักเข้าท่วมตลาดสดพิมายเมืองใหม่ บขส.พิมาย สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาสาขาพิมาย โครงการบ้านเอื้ออาทรอำเภอพิมาย ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 30 เมตร รถเล็กไม่สามารถวิ่งเข้าออกได้ ซึ่งพื้นที่ตลาดสดพิมายเมืองใหม่ นับว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของอำเภอพิมาย โดยประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากอ่างเก็บน้ำลำฉมวกในตำบลนิคมอำเภอพิมายได้เปิดประตูระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำลงสู่ปากคลองทำให้มวลน้ำทั้งหมดไหลเข้ามายังพื้นที่ตลาดสดพิมายเมืองใหม่ประกอบกับปริมาณน้ำในลำน้ำมูลหนุนสูงจึงทำให้ปริมาณน้ำได้ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมตลาดสดพิมายเมืองใหม่ในครั้งนี้โดยมีทางเจ้าหน้าที่หน่วยทหารจากกองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2 กองทัพภาคที่ 2 จังหวัดนครราชสีมายังคงเร่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ขนย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่น้ำท่วมและเร่งเสริมกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมแหล่งโบราณสถานในพื้นที่ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอพิมายยังคงน่าเป็นห่วงมากเนื่องจากพื้นที่อำเภอพิมายเป็นพื้นที่รองรับปริมาณน้ำจากเขื่อนต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาหลังมีการระบายน้ำออกทุกวันส่งผลให้ปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอพิมายเพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้อิทธิพลของพายุโนรูยังทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องตลอดหลายวันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้เกิดมวลน้ำสะสมไหลบ่าลงลำน้ำมาดเป็นจำนวนมากส่งผลให้ระดับน้ำในลำมาดเพิ่มสูงขึ้นจนล้นตลิ่งคลองปลายมาดเข้าท่วมโดยรอบพื้นที่หมู่ 1 และหมู่ที่ 14 ตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะที่วัดบ้านหลุงตะเคียน มวลน้ำไหลเชี่ยวได้กัดเซาะกำแพงวัดทางด้านทิศใต้จนพังเสียหาย น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ภายในวัดอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก 31 จุดห้วยแถลงต้องเร่งขนกระสอบทรายปิดกั้นพื้นที่เพื่อป้องกันทรัพย์สินของทางวัดได้รับความเสียหาย ในขณะที่วัดบ้านหัวทะมวง ตำบลงิ้ว ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นจนถึงศาลาการเปรียญที่คณะสงฆ์จำพรรษาอยู่ ซึ่งจากสถานการณ์น้ำท่วมในวัดพื้นที่อำเภอห้วยแถลง พระศรีหราชสมาจารมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ได้สั่งการให้พระใบดิกาสรัญยู เจ้าอาวาสวัดโคกสะอาดอำเภอหินดาดนำสิ่งของจำเป็นเข้าตรวจเยี่ยม พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขัง พร้อมทั้งแนะข้อปฏิบัติในช่วงเข้าพรรษา หลังจากพระสงฆ์เถรวาทอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนโดยมีกำหนดระยะเวลา3เดือนตามที่พระวินัยบัญญัติไว้ขณะที่โรงเรียนบ้านหัวอ้อทมงสามัคคีอำเภอห้วยแถลงซึ่งอยู่ใกล้กันได้ถูกมวลน้ำที่ล้นตลิ่งจากลำมาดเข้าท่วมเต็มพื้นที่ภายในโรงเรียนและขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบปลายภาคเรียนที่1ทางคณะครูได้ประชุมหาแนวทางในการดำเนินการสอบต่อไปให้แล้วเสร็จเพื่อลดผลกระทบกับนักเรียนในการเปิดภาคเรียนที่2อีกด้วยด้านเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาชุมพวงได้นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าช่วยเหลือชาวบ้านบ้านโนนทองตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาหลังจากปริมาณน้ำจากลำน้ำมูลและลำน้ำมาดไหลมาสมทบกันในพื้นที่อำเภอชุมพวงส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลเข้าท่วมตลาดสดเทศบาลตำบลชุมพวงโรงเรียนและบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำมาดเป็นบริเวณกว้างโดยทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาชุมพวงได้เร่งนำเรือท้องแบนเข้าขนย้ายรถจักรยานยนต์และอพยพชาวบ้านที่ติดเกาะถูกน้ำท่วม5หลังคาเรือนไม่สามารถออกจากบ้านได้เพราะระดับน้ำท่วมสูงกว่า2เมตรต้องใช้เรือท้องแบนเท่านั้นเพราะในจุดดังกล่าวมีกระแสน้ำที่ไหลแรงสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชุมพวงนับว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังน่าเป็นห่วงมากเพราะรับน้ำจากลำน้ำมูลในอำเภอพิมายและรับน้ำจากลำน้ำมาดในอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์จึงทำให้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามหน่วยงานทหารฝ่ายปกครองหน่วยกู้ภัยต่างๆในพื้นที่ยังคงเร่งให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่เป็นการเร่งด่วนขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในหลายอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้เกิดน้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำปิงเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนริมสองฝั่งอย่างหนักบางจุดรถไม่สามารถผ่านได้ทางเจ้าหน้าที่ทหารมทบ33กองบิน41เจ้าหน้าที่ชลประทานเชียงใหม่รวมถึงปภ.เชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ได้เร่งออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักขณะเดียวกันมีปริมาณฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะใกล้เคียงกับปี 54 โดยดูจากจุดตรวจวัด P.1 สะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ในปี 2554 วัดระดับน้ำสูงสุดได้ที่ 4.94 เมตร ปัจจุบันนี้วัดได้ 4.52 เมตร ซึ่งระดับน้ำยังต่างกันอยู่ที่ 42 เซนติเมตร ทั้งนี้ทางชลประทานเชียงใหม่ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งกำลังพล เครื่องจักรเครื่องมือ รวมถึงการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้นำเครื่องไม้เครื่องมือและกำลังพลเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็มีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน DAILYNEWSTODAY ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก website dailynews.co.th